ครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของสนทนาชายทุ่งครับไหนอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะพาไปดูต้นมะละกอจะพาไปดูอะไรอาจารย์
ครับ แม่ ที่จริง
อืม
คุณไม่ต้องบอกว่าเจอช่วงที่สองก็ได้
ครับ
เราเดินมาคุยกันไปเลยก็ได้เขาก็ดูได้อยู่แล้ว
อ่าก็ต้องต้อนรับเขาก่อน
ใช่ไหม ต้องต้องต้อนรับเขาก่อนใช่ไหม
อ่า
จะพามาดูต้นมะละกอไงเมื่อกี้คุณจุฬาเขาถามมาเรื่องมะละกอใช่ไหมเล่า
ครับ ใช่ ครับ
ก็เลยจะพาให้มาดูนี่นี่แต่บ้านผมมันปลูกแบบปนๆกันนะ
ไหนครับ ของอาจารย์
นี่คุณแจ็คครับ ถ้ามะละกอนะปลูกแล้วสมบูรณ์ดีนะนี่ใบใบต้องเป็นอย่างนี้เลย
อืม อ๋อเขียวเขียวแผ่ๆอย่างนี้นะฮะ
เห็นไหม นี่นี่แล้วใกล้จะออกดอกแล้วนู่นนี่อยู่ในซอกนู่นเนี่ยแต่มันคงมองเห็นยากนะ
โอ้
เนี่ยฮะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นมะละกอที่ขึ้นเองแบบคุณแบบแบบของคุณจุฬาเลย
ครับ อืม
คืออะไรคือว่า
คือ
กินเสร็จ
รับประทานเสร็จโยนโยนโยน
มีคนเอาเม็ดมาโยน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 มันก็ขึ้นของมันเองใช่ไหม
ขึ้น ครับ
แล้วคุณดูที่เขาบอกว่าดูต้องดูลักษณะมันเป็นยังไงมันต้องดูลำต้นลำต้นมีสีสันเป็นยังไงยังไงใบมีแฉกแบบไหนอะไรแต่ต้องรอดูลูกถึงจะรู้
อืม ครับ อืม
ถ้าคุณปลูกมะละกอได้สมบูรณ์อย่างนี้ก็โอเค
ครับ
แต่บางครั้งคุณจะเกิดอาการที่เรียกว่าฝันสลาย
มาจากอะไรครับ
นี่มาดู
อะไรคือตัวที่ทำให้
นี่นี่
มะละกอเราฝันสลายอาจารย์
คุณอย่านึกว่านี่เป็นมะละกอพันธุ์ใหม่นะ
อ๋อไอ้ที่เป็นเป็นเหลืองๆตรงกลางนี่เหลืองๆนี่ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ใช่ไหมฮะ
อ่า คนบอกนี่มะละกอใบด่างนี่นา
เออ
<laughs> สวยด้วย
<laughs> เออ
คุณรู้ไหมครับคุณดูขนาดใบคุณแจ็คครับนี่
ครับ
ขนาดใบนี่โอ้โหต่างกันไปแบบครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืมใช่
ถ้าคุณดูข้างล่าง
ครับ
เปิด
โอ้โหนี่เพี้ยเพี้ยแป้งใช่ไหมฮะ
นี่คือเพลี้ยแป้งนี่ไงที่ผมบอกเอเรียนน่ะ
เออ
ไอ้เพลี้ยแป้งชนิดนี้ไม่แต่ก่อน
อ๋อ ครับไหนลองเอามือลูบดูได้ไหมอาจารย์
เออจับได้เลยนั่นน่ะ นะฮะ
แบบเดียวกับที่อยู่ใน
สมัยก่อนไม่
ใบใบมะยมป่ะอาจารย์
เอ่อไอ้นั่นแมลงหวี่ขาว สมัยก่อนบ้านเราไม่มีครับคุณแจ็ค
ครับ
ถ้าคุณอยากจะรู้แมลงหวี่ขาวหรือว่าเพลี้ยแป้งนะคุณเคาะ
อืม
มันไม่บินแต่แปลว่าเป็นเป็นเพลี้ยแป้ง
เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นมะยมมันบินนะอาจารย์
ไอ้นั่นแมลงหวี่ขาวไง
เออ
อ่าปีกมันเขาสายใสๆขาวๆนี่นะทีนี้นี่มันเริ่มกินแล้วคุณแจ็คครับ
ครับ อืม
วิวัฒนาการนี่ที่ผมเลี้ยงไว้ให้คุณดูเนี่ยนะ
ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยเนี่ยพอมันเริ่มเหลืองอย่างนี้นะฮะ
อ่าเป็นไงต่อครับ
นี่ครับ ใบนี้ก็ใกล้เคียงกันใช่ไหม
เริ่มจะกรอบๆนะฮะ
นี่นี่ไม่ใช่กรอบอย่างนี้เขาเรียกหงิก
หงิกเออ
ถามว่าถามว่าทำไมมันหงิก ต้นไม้ปกติเนี่ยมันจะแบ่งเซลล์ใช่ไหม
ครับ
มันจะแบ่งไปทีละเหมือนเหมือนขยายไปทีละห้องละห้องละห้องอะคุณแจ็ค
อืม
แต่ทีนี้ ถ้าแมลงมันมาดูดอีห้องไหน
ครับ
ห้องนั้นไม่โต
อืม
ห้องอื่นจะขยาย
อ๋อ
ใบเริ่มมีอาการหงิกหงิกหดหด
อ๋อ
ปุ๋ยอาหารส่งมาเลี้ยงเท่าไหร่
ครับ
ก็ชักไม่ไหว
อืม
นี่พอหนักขึ้นนี่
โอ้โห สภาพ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามันเริ่มเจอเนี่ย
เอ้ย ครับ
ถ้าคุณไม่รีบตัดแต่งใบนี้สมมติถ้าต้นอื่นยังไม่เป็นนะ
เออ ครับ
คุณรีบตัดแต่งใบนี้ไปเผา
ครับ
แล้วคุณยอมเอาสารป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งเนี่ย
อืม
มาฉีดสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ใบใหม่มันจะแตกปกติแต่ถ้าคุณปล่อยไว้นะ
อืม ก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ ตรงกลาง
เนี่ยผมถึงแปลกใจพวกเกษตรอินทรีย์อ่ะไม่
อยู่ยังไงใช่ไหมฮะ
มันปลูกได้ยังไงผมไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ
เนี่ยมาเจออย่างนี้เพลี้ยแป้งอย่างนี้ทำไงก็ได้แต่โค่นทิ้งอย่างเดียวเนี่ย
อืม
แล้วเนี่ยพอมันหนักขึ้นเนี่ยคุณดูเนี่ยโอ้โหนี่มันหดมาก
โอ้โห ตรงกลางนะอาจารย์ดูตรงกลางสิ
น่าเกลียดน่ากลัว อีตรงกลางนี่เขาเรียกโงหัวไม่ขึ้น
เออ
เข้าใจไหม
ครับ
ไอ้อย่างนี้ก็แปลว่า ไปไม่เป็นแล้วเนี่ย
เออ
แตกยอดไม่ได้แล้วโอ้โหนี่คุณดูเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันมัน
หักออกมาได้ไหมอาจารย์หักหักหักออกมาได้ไหมฮะ
มันมหาศาล หักออกมาได้
อันนี้นี่เองสาเหตุที่อาจารย์บอกว่า เดี๋ยวจะฝันสลายใช่ไหมฮะ
โอ้โหคุณดูทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหเนี่ย เป็นก้อนเลย
เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยคุณลองโชว์หน่อย
อ๋อมันเป็นแมลงจริงด้วยอาจารย์มีหลังเป็นเนี่ย
อ้าว เป็นแมลงจริงที่ไม่ใช่แมลงจริงได้ไงอ่ะ
เออนี่ฮะ คุณผู้ชมครับ
หลังใบเนี่ยเป็นไง
หลังมันจะเป็นตัวมันจะขีดๆหน่อย
เพลี้ย ขาวๆดูดเลยนะเพลี้ยแป้งมีมีมีหลายชนิดอันนี้ถ้าเป็นนักวิชาการแล้วเขาจะไปวิเคราะห์ได้ทีนี้คุณแจ็คครับตามผมมา
ขาว
นอกจากมันดูดตรงนี้จนหงิกไม่ไหวนะ
ๆแต่มันไม่ขยับนะอาจารย์
เอ้าที่เห็นว่าไม่ขยับเนี่ยมันดูดนะ
เอาเหรอ เอามือแตะมันก็ไม่ขยับ
จริงๆแล้วมันเคลื่อนได้นะแต่มันไม่ค่อยเคลื่อนหรอกมันดูดกินของมันอยู่อย่างนี้แล้วไอ้ตัวแสบคือมดนะ
อ๋อ ครับ มดเป็นตัวพาหะเหรออาจารย์
พาไปนี่นี่นี่คุณมาดูต่อก่อน
อืม ครับ
นะอันนั้นถือไว้เป็นของโกโก้
อืม
อันนี้พอมันหงิกงี้นะ
ครับ
ถ้ามันดูดกินต่อไปแล้วคุณปล่อยมันไว้นะนี่ครับ
โอ้โห ลามมาถึงนี่เลยหมดเลย
หมดแล้วหมดแล้วนี่ขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะเห็นว่ามีสีดำๆเห็นไหม
ครับ
สีดำๆนี่เป็นรานะครับ
โอ
เวลาเพลี้ยเนี่ย้มันมันกินมันดูดกินแล้วมันขับถ่ายออกมาเนี่ย
ครับ อืม
สารเหนียวๆที่มันขับถ่ายมานี่จะมีราดำเนี่ยขึ้นมาซ้ำเติม
ครับ อืม
พอราดำขึ้นมาซ้ำเติมปั๊บเนี่ยถ้ามันปกคลุมใบปั๊บเนี่ยใบก็จะ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงไม่ได้แต่ความจริงถึงสังเคราะห์แสงไม่ได้ไม่สำคัญแล้วเพราะถ้าเพลี้ยมันกินขนาดนี้
ครับ อืม ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ
และท้ายที่สุดจากขั้นนี้นะฮะ
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่คือสุดท้ายของมันแล้ว
หมดแล้ว เนี่ยใบล่างนี่แห้งไปแล้ว
เออ
นี่แห้งแล้วกินจนแห้งแล้วนี่แห้งหมดแล้ว
เหลือแต่ลำต้น
เหลือลำต้นนี่ยังยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะนู่นถ้าไปนี่
อือหือ
ไปนู่น
อือหือ
จบแล้วครับ
ใช่
คุณแจ็ค จากต้นนี้ที่เริ่มเป็นนะที่ผมดูมาตั้งแต่วันแรกนะ
ครับ
นี่ขนาดต้นใหญ่นะ
ครับ
สองอาทิตย์ครับ
แค่โอ้โหแค่สองอาทิตย์หมดเลยเหรอฮะ
นี่นี่สองอาทิตย์
โอ้โห
ตอนแรกนะผมนึกว่าคุณจะมาถ่ายเร็ว
ครับ
ถ้าคุณมาถ่ายเร็วเนี่ยผมจะเป็นแค่สองต้น
อืม
ไอ้ตรงนี้ผมผมยังปกติ แต่ผมรอคุณมาหลายอาทิตย์
ครับ
มันก็เลยกินของผมหมดแล้ว
แล้วพอเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเรารักษายังไงอาจารย์
ทำยังไงใช่ไหม อ่าสมมตินะเอาดูจากต้นที่กินน้อยๆอย่างต้นนี้นะ
เออ ครับ
ต้นนี้ก็ต้องถือว่าหนักมากแล้วนะ
ครับ
ถ้ายอดยังไม่ทันกุด
รักษาได้ไหมถ้าอาการแบบเท่านี้แล้วอ่ะ
ถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ถึงขั้นนี้แล้วถ้าจะทำนะ
หักออกให้หมดเลยอะฮะ
คุณแจ็คคุณต้องตัดแต่งทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
แล้วมือรูดรูดแต่ยังไงก็ไม่หมดเพราะมันมีไข่มีอะไร
โอ้
แล้วคุณก็เอายาฆ่าแมลงนะ
ครับ
ก็ต้องใช้พวกสารพวกไทอะมีโทแซม
อืม
ผสมกับพวก white oil
ครับ
ฉีดพ่นซึ่งเป็นสารดูดซึมทีนี้ถ้ามันไปดูดเมื่อไหร่ปั๊บมันก็จะได้
เออได้รับยาไป
ยา แล้วคราวนี้มันก็จะแตกใบใหม่ออกมา
ครับ
ตามปกติแต่นี่ถ้าคุณปล่อยไว้นะแหมนี่ผมไม่รู้กล้องผมจะตามได้ป่ะคุณแจ็คคุณก้มก้มก้มนั่งกับผมหน่อย
อืม ครับ
ธรรมดาต้นไม้ต้นนี้นะผมไม่เคยเห็นมันเป็นอะไรเลยนะเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าโสมไทย
ครับ
เพราะถ้าขุดหัวขึ้นมาดูเนี่ยมันจะเป็นหัวเหมือนหัวไชเท้าอ่ะ
อืม
เหมือนหัวผักกาดหัวนะ
ครับ
คุณดูสิ มันเริ่มมาแล้ว
เออเริ่มมาแสดงว่ามันเริ่มโดนเหมือนกันอาจารย์
มันมันมันเริ่มลามแล้วนี่แล้วคุณเอามาทิ้งโคนต้นไม้ของผมอย่างนี้
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะฮะคุณผู้ชม
คุณรู้ไหมวิธีการดีที่สุดคืออะไร
ครับ
นี่ คุณเอาวาง
วางไว้กับพื้นปูนเนี่ยนะ
เท้าเท้า
อ๋อเท้าเหยียบเลย
นะ
ไม่บาปนะฮะ
ไม่บาปเขาเรียกว่าบาทาไมซินแล้วก็ขยี้ไป
ครับ อืม
หรือไม่งั้นก็ไปโยนทิ้งน้ำซะ
ครับคือไม่ใช่มาโยนแบบนี้
แค่นั้นแหละก็จบ อ้าวบ้านเราใครมาเนี่ย
ครับ
โอ้แสดงว่าต้องมีแขกสำคัญมาเพราะฉะนั้นเราเหลือเวลาอีกสักนาทีสองนาที
อ่า ใช่
เดี๋ยวเราไปรับแขกกันดีกว่าโอ้ยไม่ได้สิ
อ่า ครับ
เรายังรับแขกไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องไปตอบปัญหาอีก
ใช่ครับอาจารย์ครู
ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวเราต้องไปตอบปัญหาอีกสรุปว่า ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าเผื่อท่านจะเจอปัญหาเพลี้ยแป้งมะละกอ
อืม
นะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่หนักกว่าเสียงหมาเห่าเยอะ
ครับ
เสียงหมาเห่านี่เห่าเดี๋ยวเดียวก็หายไป แต่ถ้าเพลี้ยแป้งดูดนี่นะครับมันไม่หายไปง่ายๆนะฮะ
อืม
มันจะอยู่ลุกลามต่อไปจนกระทั่งคุณแก้ปัญหาไม่ได้
ใช่แล้วจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะทำให้คุณผู้ชมฝันสลายได้เกษตรกรที่ปลูกมะละกอ
อ่า ใช่ ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ฝากกรณีนี้ไว้และทุกคนต้องถือเป็นภาระหน้าที่ว่า
อืม
เมื่อไรที่เจอเพลี้ยแป้งมะละกอท่านต้องรีบกำจัด
ครับ
ก่อนที่มันจะระบาดทั้งประเทศเวลานี้ทางราชการ
ใช่ อ่ามีการมีการรณรงค์มีการอะไรไหมฮะตอนนี้
กำลังหาทาง กำลังหาแตนเบียน
ครับ
ที่จะเอามาปล่อย
อ๋อ
แล้วก็มาทำลายเพลี้ยแป้ง
ทำลายพวกมันอืม
นะเพื่อไม่ให้มันแพร่กระจายต่อไปนะครับ
ครับแล้วถ้าต้นไหนที่มันติดลูกแล้วอาจารย์พวกนี้ไปกัดกินลูกมันไหมฮะ
ได้หมดได้หมดนะมันดูดกินแล้วลูกก็จะแคระแกรนไม่โตไปเลยนะฮะอ้าวคุณแจ็คผมว่าเรากลับไปนั่งแล้วเราก็ไปตอบปัญหา
ได้เหมือนกัน อ๋อ อ่ะ คำถามคุณผู้ชมในช่วงหน้าดีกว่าครับอ่าอาจารย์
เออสาวๆถามมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
อ่าไปครับเดี๋ยวเราไปนั่งตอบปัญหากัน